โอเคค่ะ เดี๋ยวลายแรกเราพอเรียนรู้กันประมาณหนึ่งแล้วเนอะว่ามันทำยังไง เดี๋ยวจะขออนุญาตไปต่อลายที่2นะ ลายที่2จะเป็นลายอันนี้นะคะ ซึ่งเรายังใช้สีเดิมอยู่ที่เป็นสีของตัวสีขาวกับ mixing แต่เราจะเพิ่มขึ้นมาก็เป็นม่วงฟ้าแล้วก็เขียวนะคะ ซึ่งม่วงฟ้าเขียวเฉดที่ใช้ก็จะเป็น FW 234 235 นะคะ แล้วก็ตัวสีม่วงจะเป็น CN เดี๋ยวนะ CN 07 นะคะ ทีเนี้ยเหมือนตัวพื้นอะใครอยากเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเงี้ย เอาตามที่เราชอบเลยก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเฉดสีตามในแบบเท่านั้นนะคะ โอเค ซูมออกหน่อย วิธีการเราจะลงเขาเรียกว่าอะไรอะพื้นสีที่เป็นเบสของมันก่อนนะคะ ในชั้นแรก ซึ่งเวลาการลงเราสามารถเลือกลงตำแหน่งสีสลับตามใจชอบเราได้เลยนะคะ ก็จะลงไปเลยให้ดู อยากได้สีไหนไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ เราแบบ สลับเอาตามที่เราแบบชอบได้เลย ไม่ได้มีกำหนดตายตัวว่าเราจะต้อง ช่วงที่สีมันใกล้ๆชนๆกันนะคะ เราสามารถแบบ เบลนๆมันเข้ากันได้นะ ไม่ต้องกลัวว่ามันแบบ ต้องแบ่งเป็นสีโซนชัดเจนนะคะ ทาให้มันแบบ ไล่ๆกลืนๆกันไปได้เลย ใครมีสีที่โต๊ะอยู่เป็นเฉดไหนอะไรเงี้ย ลองจับคู่สี create สีเองได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องตามในแบบนะคะ โอเคค่ะ สมมติเราได้พื้นเป็นแบบนี้แหละ ที่สีผสมผสมกัน ก็เข้าอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พอเราอบเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เราจะผสมสีขาวกับ mixing เข้าด้วยกันนะคะ เหมือนให้มันเกิดเป็นขาวที่ใสๆโปร่งๆนิดนึง พอเราได้ประมาณนี้แล้ว เราก็ทาคลุมทั้งหมดได้เลยนะคะ
อืม
ทีนี้เทคนิคคล้ายๆเดิม เวลาเราทาคลุมทั้งหมดอะค่ะ เราจะไม่ทาให้มันเรียบเนียนเหมือนเวลาเราทาสีเจล เราทำให้มันเกิดลายแปรงเหมือนเดิม บนตัวพื้นสีขาวอะค่ะ เพื่อให้มันเห็นสีข้างล่างของเรา แล้วเวลาเราเกิดลายแปรงสังเกตเนาะ โบจะลากลงมาแค่เหมือนครึ่งนึง แล้วพอครึ่งนึงแล้วพอเหมือนให้มันเกิดแบบเส้นของมัน เราไม่จำเป็นต้องลากทั้งหมดแบบเพื่อเหมือนเวลาเราทาสีเจลให้มันเรียบเนาะ เราทาแค่แบบอย่างเงี้ย เหมือนให้มัน เกิดเป็นเส้นหรือว่าเป็นลาย ขึ้นมานะคะ แล้วก็เทคนิคนี้ถ้าทำลูกค้าจริงแนะนำให้ทำทีละนิ้วแล้วอบนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำครบ5นิ้วเสร็จปุ๊บอะสีมันจะเชื่อมเข้าหากันแล้ว หมายถึงว่านิ้วแรกมันก็จะไอตัวเส้นของเรามันก็จะไม่ชัดเท่าตอนแรกๆที่เราทำนะคะ ปาดต้องกลับมาปาดใหม่เพราะว่า เมื่อกี้เส้นมันไม่ชัดแล้ว ปาดเส้นไปตามที่เราชอบแล้วก็อบได้เลยค่ะนี่ ทีนี้เวลาที่เราทำลูกค้าจริงอะค่ะ ด้วยความที่เราลงชั้นสีชั้นแรกไปมันไม่ได้หนามาก แล้วก็รอบที่2เราใช้เป็น mixing gel มันอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะหลุดง่าย เพราะว่าเราไม่ได้ลงเหมือนเวลาเราทาเนื้อสีหนา เหมือนเวลาทาสีเจลปกติอะค่ะ อาจจะต้องมีการคลุม hard gel ให้ลูกค้าอีกสักรอบหนึ่งเพื่อให้มันไม่หลุดง่ายนะคะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครมีตัวที่มันเป็น top ที่มันสามารถบิวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเลเวล 1 2 3 เนาะที่มันมีความหนาอยู่แล้ว หรือว่าเป็นตัว top overlay อะไรเงี้ย เราก็ใช้ตัวเนี้ยคลุม อีกทีดีกว่าค่ะ
อ๋อ
นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ top ได้เลยนะคะ